เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม นี่คือตัวละครตัวใหม่ฟุบุกิระดับ UR เพิ่งจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟเวอร์จีนมาได้ 9 วัน ในวันนี้พี่จีนก็ไปขุดเจอไฟล์ตัวละครตัวใหม่มาอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห มันหลุดมาเร็วเกินต้านนะ จากปกติพวกตัวละครใหม่ๆ มันจะมาสักประมาณวันที่ 16 17 หรือ 15 ไม่ก็สิ้นเดือน อันนี้แม่งมาวันที่ 9 คือโคตรเร็วแบบเร็วจัดๆแถมตัวละครตัวใหม่มันก็มาเป็นในธีมของแฟชั่นแฟนตาซีด้วยนะครับหรือว่า toy fantasy ที่จะมีสัญลักษณ์ตรงหน้าอกแบบนี้นะครับผมเป็นสัญลักษณ์เหมือนนกอินทรีหรือนกฮูกเนาะก็คือมันจะมาคล้ายๆกับธีมของกลุ่มหมู่ดาว ที่แต่ละตัวมันจะมีสัญลักษณ์กลุ่มหมู่ดาวอยู่ในตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซอมบี้แมนระดับ UR หรือตัวละครอื่นๆ ที่เขาอัปเดตมาในธีมของกลุ่มหมู่ดาว แต่อันนี้เขาจัดมาในธีมใหม่นั่นก็คือ toy fantasy และที่สำคัญตัวละครตัวใหม่ตัวนั้นนั่นก็คือ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิป Review ตัวละครตัวใหม่ หรือเข้าไปรับชมรายละเอียด skill ultimate ตัวละครตัวใหม่ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีน และสำหรับในวันนี้หรือคลิปวิดีโอนี้ก็มีเซอร์ไพรส์อันใหญ่หลวงเข้ามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบได้รับชมกันนั่นก็คือตัวละครตัวใหม่มันหลุดออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ซึ่งต้องขอย้ำไว้อีกหนึ่งครั้งว่าตัวละครตัวใหม่มันอัปเดตหรือว่าหลุดออกมาเร็วเกินมากๆนะคือเร็วแบบโคตรของโคตรเร็ว และในการหลุดของเขาในครั้งนี้เนี่ยจะมีการโจมตีรายละเอียด ultimate มาด้วยนะครับบอกเลยว่าอย่างสุดจริง ๆ และเป็นตัวละครที่โคตรจะเซอร์ไพรส์โดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยนะ เอาเป็นว่าเรามาเฉลยกันเลยครับสำหรับตัวละครตัวใหม่มันก็คือเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR ตัวนี้นั่นเองครับ โอ้โห บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์จัดๆนะเพราะผมเองแทบไม่คาดคิดครับว่าเจ้าตัวละครพวกสายฮีโร่ที่เป็นสายเทคนิค มันจะทำการอัปเดตเพิ่มเติมมาในระดับ UR หลังจากเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ตัวนี้ก็มีสายเทคนิคมาแค่ 2 ตัวเท่านั้น อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือน้อง G4 นะครับผมที่เป็นตัวละครของฝั่งปีศาจบอกเลยว่าโคตรดีโคตรแจ่มโคตรเงางามสุดๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมร่างกายโมเดลของเขาสุดอลังการกันดีกว่า และนี่เลยครับผมก็จะเป็นโมเดลตัวละครตัวใหม่นั่นก็คือเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR ออกแบบมาเป็น toy fantasy สุดก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าจะเท่ หรือไม่เท่เพื่อนๆก็ลองคิดกันดูนะจ๊ะแต่ถ้าให้เทียบกับคำว่าย้อมแมวเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่าเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ SSR ร่างแรกมือของเขามันไม่ได้เป็นดาบเพียงแต่ว่าเวลามัน ultimate ไปเจ้าตัวนี้มันก็จะกลายเป็นการถือดาบมาทันทีและไอการถือดาบของเขามันก็เหมือนกับร่างใหม่ร่างนี้ด้วยนะโอ้โห ออกแบบมามันก้ำกึ่งใกล้กันจริงๆเลยนะครับแต่เป็นว่าไม่อยากจะไปว่าอะไรมันมากมายเนาะเพราะยังไงเจ้าตัวละครตัวนี้มันก็เป็นตัวละครตัวใหม่ระดับ UR แถมมีชุดใหม่มาคุมให้กับเขาด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะจ๊ะและส่วน ultimate หรือท่าแอนิเมชันในการโจมตีก็มีหลุดออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นเดียวกันแต่ในส่วนนี้ผมขอขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครรับในการย้อมแมวไม่ได้แนะนำว่าให้ข้ามผ่านไปเลยครับเพราะว่า ultimate อันนี้มันจะใกล้เคียงกับอัศวินจักรกลระดับ SSR ร่างที่1ร่างนี้เลยครับคุณผู้ชมโอ้โหอยากจะปาดน้ำตาแถมศัตรูในการโดนโจมตีเนี่ยมันดันเป็นแถวเส้นตรงเหมือนกับร่าง SSR บวกตัวนี้ด้วยจ้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับ ultimate ของเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR โอ้โหดูการปาดการโจมตีเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมเท่กันหรือไม่ครับลองบอกกันให้ผมฟังกันสักนิดหนึ่งครับหรือว่าใครอยากจะพิมพ์บอกว่ามันคล้ายๆกับร่างแรกระดับ SSR ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมซึ่งโดยส่วนตัวจากเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็คล้ายจริงๆนะจังหวะการปาดนะครับผมแต่อันเนี้ยมันจะเป็นการปาด combo 3 ครั้งเลยนะคุณผู้ชมจากปกติมันจะปาดแค่ประมาณครั้งเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่อันนี้จะเป็นการปาด 3 ครั้งก็คือการปาดไปปาดมาโชว์หน้าเก๊กหล่อหนึ่งทีแล้วก็ปาดตบอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดฉากฝั่งศัตรูแบบสวยๆงามๆหล่อๆนะจ๊ะเอาเข้าจริงเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวละครในเกมฮอนเลยนะคุณผู้ชมนั่นก็คือเป็นอะไรนะโนแมนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมลืมแล้วแต่มันคล้ายมากๆเลยนะเอาเป็นว่าสำหรับการโจมตีทั้งหมดเท่าที่ผมดูหรือจากเท่าที่ผมพยายามจะกดหยุดดูเนี่ยมันไม่มีสถานะอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยิ่งมา slow ดูจริงๆเนี่ยโอ้โหแทบไม่เจออะไรเลยครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดนั่นก็คืออุปกรณ์เฉพาะ3ดาวในจังหวะการปาดครั้งสุดท้ายเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับผมดูดิโอ้โหเปลวไฟเปลวสายฟ้าคือมาเต็มเลยครับเป็นอะไรที่เท่สุดๆเอาเป็นว่าในส่วนนี้จังหวะสุดท้ายเนี่ยน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านชื่นชอบกันอยู่พอสมควรนะถึงแม้ว่าตัวละครของเขาอาจจะย้อมแมวหรือคล้ายจะย้อมแมวมาก็ตามสถานะที่ผมบอกไปขอแค่อย่างเดียวครับหรือคาดเดาขอแค่อย่างเดียวอย่ามาเป็นสถานะระเบิดแบบฟุบุกิระดับ UR เถอะขอเป็นสถานะแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นดีกว่าเยอะนะเผื่อบางทีตัวละครของเขาก็อาจจะมาเป็นตัวแท้งตัวใหม่ไปเลยก็ว่าได้หรือไม่ก็เป็นพวกการโจมตีที่สามารถเจาะทะลุเลือดสีขาวไม่ก็โล่สีม่วงหรือว่าโล่เกาะสะท้อนได้อันนั้นจะดีที่สุดเพราะจากที่เราไปดูมามันจะเป็นการโจมตีแบบแถวแนวตรงโดนศัตรูทั้งหมด2ตัวในส่วนเนี้ยมันสามารถทำเป็นการเจาะเกาะโล่ม่วงหรือเจาะเกาะโล่ม่วงหนามได้ดีม มากๆเลยนะถ้าเกิดว่าโจมตีหมู่แล้วมันเจาะก่อนเนี่ยอันนั้นจะดูโกงแล้วโอเวอร์เกินไปแต่อันเนี้ยเหมาะสมที่สุดสำหรับการโดน2ตัวแล้วเจาะเกราะสีม่วงแบบเน้นๆหรือไม่โจมตีไปแล้วก็อาจจะติดสถานะช็อตก็ได้นะครับผมเป็นสายฟ้าช็อตที่ฝั่งตรงข้ามอาจจะมีโอกาสไม่สามารถใช้ skill ultimate ได้จำนวน1ครั้งอันนี้ก็น่าสนใจนะอารมณ์คล้ายๆกับเป็นการใบ้นะครับแต่เนี่ยคือเป็นการช็อตไปเลยพอจะทำการโจมตีหรือจะทำการใช้ ulti ในส่วนนั้นไม่สามารถใช้งานได้เลยครับเหมือนแบบสถานะสิ้นสุดหรือไม่ก็ถูกหลับไหลไปนั่นเองอันนี้คือน่าสนใจมากๆแต่บางคนก็อาจจะคิดว่าสถานะแบบนั้นมันก็อาจจะคล้ายกับเจ้าตัวนกไฟฟินิกแมนระดับ SSR บวกตัวนี้ที่คีบออกจากสนามแล้วมันไม่สามารถใช้งานอะไรได้เลยต้องขอบอกนะครับผมว่าไอการที่อยู่ในสนามแล้วไม่สามารถใช้งานอะไรได้เลยอันนั้นคือมันน่ากลัวกว่านะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนกตัวเนี้ยเวลามันคีบออกไปตัวละครที่โดนคีบไปมันจะไม่โดน damage แต่ถ้าเกิดติดสายฟ้าช็อตแล้วมันอยู่ในสนามแต่กลับทำอะไรไม่ได้เลยตัวละครตัวนั้นยังสามารถโดน damage ได้นะครับคืออันเนี้ยน่าสนใจสุดๆนะถ้าเกิดว่าทีมงานทำมาเป็นแบบนั้นผมมองว่าตัวละครตัวไหนที่เป็นระดับ UR โดนไปเนี่ยโอ้โหมีสิทธิ์ใช้งานไม่ได้เลยตลอดทั้งเกมแถมยังโดน damage ฟรีๆไปอีกโอ้โหอย่างเจ็บเอาเป็นว่าข้อมูลในเรื่องของรายละเอียด skill เพื่อนๆลองไปคาดเดากันดูนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการคาดเดาของผมนะว่าการโจมตีของเขาน่าจะมาเป็นในสถานะแบบนั้นสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน